ไปน้ำตกนางครวญชั้นสามค่ะ ทางเดิน นี่บรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้หกโมงเช้าค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงู น้ำตกนางครวญ วันนี้นะคะ เมื่อคืนวันอาทิตย์ เช้าวันนี้วันจันทร์ เมื่อคืนเราเมาลานกันนะคะ ลานกางเต็นท์อันกว้างขวางใหญ่โต มีเต็นท์เดียวค่ะ ซึ่งชอบมากค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปที่น้ำตกนางครวญค่ะ นี่ค่ะ เส้นทางเดินก็จะเป็นป่าดิบแล้งนะคะ นี่คือเส้นทางไปน้ำตกนางครวญนะคะ ก็จะเดินเลาะริมลำธารไปให้อะค่ะ ทางอุทยาน เขาก็จะทำทางเดินให้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมน้ำตกนางครวญกันนะคะ ต้นไม้ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ คือต้นกระดิ่งนางฟ้าค่ะ เป็นไม้หอมนะคะ คือดอกก็หอมค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่บริเวณลำธาร สวยงามมากเลยค่ะ กระดิ่งนางฟ้า ถึงแล้วนะคะ น้ำตกนางครวญค่ะ เราไปดูกัน อันนี้นะคะเป็นบริเวณที่เราจะเดินไปน้ำตกนางครวญชั้นสองนะคะ เราต้องเดินไปแบบนี้เลยค่ะ ข้ามไป ที่เห็นนี้จะไม่ลื่นนะคะ เป็นประมาณหินปูนนะคะ ไม่ลื่น แล้วเราก็ต้องไปขึ้นบันไดนู่นบันได นี้เป็นบริเวณน้ำตกนางครวญชั้นสองนะคะ
ลงไปข้างล่างไม่ได้
คือว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้ลงไปนะคะ เอาไม้มากั้นตรงทางลงอะค่ะ ไม่ให้ลง สวยนะคะ นี่ขนาดปลายเดือนเมษาแล้วน้ำยังมีขนาดนี้ก็ถือว่านี่อะไรนะ ถือว่าสมบูรณ์ นี่คือทางเดินไปน้ำตกนางครวญชั้นสามค่ะ ทางเดินค่อนข้างชัน ระวัง ระหว่างเดินก็ระมัดระวังนะคะ เป็นน้ำตกนางครวญชั้นสามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ ว่าเป็นยังไงนะ ถึงแล้วค่ะ น้ำตกนางครวญชั้นสามนะคะ ไล่ลงมาค่อนข้างสูงเลยค่ะ น่าจะแบบประมาณห้าสิบเมตรได้ความสูง มีที่นั่งนี่ค่ะที่นั่ง ไว้ชมน้ำตกเลยนะคะ นั่งชมแบบพาโนรามาเลยค่ะ ที่นี่ห้ามลงเล่นน้ำนะคะ เพราะน้ำลึก สามถึงหก เมตร อันนี้คือบริเวณน้ำตกนางครวญชั้นสามนะคะ น้ำตรงนี้เป็นแอ่งลึก สามถึงหก เมตรนะคะ อันตรายค่ะ เจ้าหน้าที่จะติดป้ายไม่ให้เล่นน้ำนะคะ